กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไปกันก่อน <laughs> นั่งก็โจอยู่พี่น้อง
ไปกินโลดเดียวตามไป
ไปกินแกงใหม่แล้วพี่น้องเออนั่งคิดยังคืดกับบ่ออก อืมกินแกงใหม่ก็ดีกว่ามันฮ้อนจังซี่อู้แม่ขอยเป็นจังไดวะเสลดติดคอพ่อสุดแกงน้ำมันมันฮ้อน โอ้ยน้ำลายเสาะถ้าสิกินน้ำตาลอยู่เนี่ย รอมันมาคราวนี้ก็มาไปแล้วถ้าหนึ่งกินข้าวรอบสองแล้วถ้าหลังได้กิน กินข้าวกล่อง กินข้าวกล่องน้ำลาวโอ้ข้าวผัดนั่งกินข้าวผัดเต็มกะละมังเลยโอ้น่าไปมาเบิ่งนี่กับข้าวโอ้ข้าวผัดข้าวผัดบ่กินดอกอืมไปโลดนี่สิ่งที่ก้อยสิกิน อืมนี่ปลาทูปลาทูทอด แล้วก็ไก่ย่าง เอ้ยนั่งกินปีกข่อยเอามากินปีกมัน อะไรอ่ะอ๋อน้ำพริกกะปิอืมตักใส่เออ อืม มามาพี่น้องกินข้าวแกงมาใหม่อืมขมมันจะขมเพราะว่านัดปันปันใบของพริกลงแทนใบยะนางใบยะนางนัดบ่มียาวมาก มันคือคอนเทนต์ออกยังบ่ออกยังมาผ่าไปตากไง เรียกมึงมาตากผ้าเนี่ย ไม่ซักของมาม่าต่อ ผมคือมันฝนสิตกละ พี่น้องแกงใหม่ยั่วๆ อืมยาวจัง เออ เสียเวลา มาเถิน เออมันกับมานี่ล่ะ หยายทีน้องจะไม่กินเขา
ให้ว่าขายของออนไลน์ยังมาทางนี้คือว่ามันเงียบลง
เงียบลงแล้วอืม มันจังไดอ่ะ
หรือว่าเราบ่เห็น
ไม่กดใจเขาอยู่ อืม
พวกครีมพวกนี้ก็ คือแบบว่าดังๆเด้อ เขาจะเอาคน
อืมเพชรจิ้มพริกไปแบบนึงพี่น้องเพชรลี เนาะเย็นเนาะ
บ้านมึง
อืม
สิซักมื้ออื่นก็ซัก
จ้าแล้วเราลืมเองว่ะ
หือ
เราลืมเองว่ะ
ลืมหยัง กูว่ามึงสิซักของมึงก็ซัก
ผัดออกมาแล้ว
เอ้าพี่บ้าคือบ่บัด เออคือเนอะอยากเฮ็ดก็เฮ็ดกูบ่อยากเฮ็ดกูก็ตีลังกา
จมเลยพี่น้อง มีคนจมไปแล้วหนึ่ง ได้เลยค่ะ
เฮ็ดก็มันบ่ได้ของค้างคาไว้เนาะ
พี่น้อง ผู้ใดเข้าไปแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของเราสองคนนี้ด้วยค่ะง่อยๆแง่ๆละ เริ่มเหมือนเริ่มเหนื่อยแล้ว ยังไงสิว่าอันข่อยสิว่าหายไปเลย
อืม โอ๊ย
เอาว่าเบิด
ลงทงเลง สูง หย่อลงเขาลงหย่อลง
สรุปแล้วเอาที่เหลือค่อยไปกินนะ
อะไร
พี่รอ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องกินผู้เดียวอิ่มแซ่บกินได้ล่ะแซ่บเลย ผู้เดียวจบจบ แล้วแหละก็ตามด้วยไก่ ลงแล้ว กาขอบคุณพี่แม่พ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามแล้วก็เขามารับชมรับฟังนัดเนาะค่ะเขาก็แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แนะนำด้วยค่ะ กล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย บ่มีการกระเด็น